สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวมีดนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าของที่สต็อกไว้สำหรับทำมีดเนี่ยคือมันหมดจริงๆครับแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยก็เลยอยากจะพามาดูว่าเฮ้ยวิถีชีวิตของผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างในแต่ละวันนะครับผมเพราะว่านี่คือห้องทำงานที่ผมใช้จริงๆนะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะโอเคคุณผู้ชมตามมาครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ นี่เป็นห้องทำงานเนี่ย ไม่เอาพาเข้ามาดูครับพาเข้ามาดู มุมนี้จะเป็นมุมที่ผมรีวิวมีดนะคุณผู้ชมเนี่ยนะ หลายๆอย่างจะอยู่ตรงนี้หมดเลยคุณแม่ก็จะเตรียมไว้ให้เช่นแบบที่จะรีวิววันนี้ใช่ไหมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนี่นะอันนี้จะเป็นโล่ YouTube 100,000 ผู้ติดตามนะครับผมจะมีอีกช่องหนึ่งนะที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผม นะอ่ะ แล้วก็มี <laughs> นี่ลัมโบ3มันอยู่นะ3เล่มนะใครจะเอาเนี่ยนะได้แล้วผมแล้วก็จะมีงานทั่วๆไปครับคุณผู้ชมนะ อันนี้จะเป็นใบพาณิชย์ ของผมนี่ ที่ขายของต่างๆคือถูกกฎหมายนะคุณผู้ชมฮะจ่ายภาษีถูกต้อง แล้วก็จะมีวัตถุมงคลนะอันนี้ก็จะมีติดจองไว้ นะครับคุณผู้ชมเนี่ย หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะอาจารย์ออกมาจากไหนนี่นะครับนะติดจอง โอเคก็จะมีบางส่วนนะครับคุณผู้ชม ก็ สำหรับห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องทำงานโดยเฉพาะเลยครับผมเพราะว่าเราทำมาสักช่วงนึงนี่เข้าปีที่2แล้วห้องนี้ก็เลยจำเป็นต้องมีนะซึ่งก็เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานนะครับผมนะเขาจะเป็นโต๊ะของภรรยาผมแต่ผมจะให้ดูทีเด็ดคุณผู้ชมฮะ ถ้าเกิดว่านี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับผมที่คุณพี่เรืองยศเนี่ยให้ผมมาแล้วผมก็เอามาที่ขึ้นห้องทำงานใหม่เลยนะพอดีตอนนี้ยังไม่ได้เอาขึ้นเพราะว่ารอชั้นวางนะครับเนี่ยนะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวรอชั้นวางที่สั่งมาจากในเน็ตนะครับผมทำมาถึงเมื่อไหร่ผมก็จะได้เอาขึ้นไว้ที่หน้าห้องเลยก็จะดูดีเป็นสง่านะครับผมเนี่ยไหว้จริงนะครับไหว้จริง แล้วก็อันนี้จะเป็นดาบ คู่บารมีของผมนะครับนี่นะ จะเป็นของ หลวงพ่อรวยนะครับทัน เนี่ยหลวงพ่อรวยแล้วหลวงพ่อกลวยท่านก็มีโอกาสได้ปลุกเสกเล่มนี้ด้วยแล้วก็มีเกจิชื่อดังในสมัยก่อนหลายท่านนะครับผมที่ยุคหลังๆเนี่ยนะผมมีโอกาสได้เอาเล่มนี้ไปให้ท่านปลุกเสกไม่ใช่ที่ผมนะหมายถึงว่าเจ้าของดาบคนก่อนหน้าจะเป็นของช่างตีดาบในยุคสมัยก่อนนะฮะเป็นอาจารย์เขาส่งต่อกันมาแล้วบังเอิญผมได้เพราะว่าผมได้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมไป ติดตามแล้วก็ทำเรื่องนี้ให้นะครับผมนะก็จะเอามาไว้ที่มุมดีสุดของร้านแต่ว่าเดี๋ยวรอให้มันเสร็จก่อนนะครับ และอันนี้ทีเด็ดคุณผู้ชมผมไม่เคยให้ใครดูนี่ นี่ อันนี้จะเป็น หลวงพ่อมุ้ยนะครับเป็นผ้ายันต์นะของหลวงพ่อมุ้ยนี่นะคุณผู้ชมประวัติตรงนี้มีครบเลยนะครับผม เนี่ยหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับผม อันนี้ปลุกเสกวันที่5เดือน5ปี2507นะครับแล้วจะเป็นผ้ายันที่บอกเลยว่ามีเรื่องราว นะบ้านญาติของผมหลังเก่านะเป็นบ้านญาติของภรรยาผมหลังเก่านะแล้วเขาเนี่ยนะไฟไหม้บ้านทั้งหลังเลย แต่ผ้ายันนี้ไม่เป็นไรเลยนะฮะ ผ้ายันที่อยู่ในบ้านไม่เป็นไรปลอดภัยดีนะครับผมก็เลยแบบโอ้โห อยากได้นะครับก็เลยขอคุณยายมานะครับผมเดี๋ยวให้ดูอักขระใกล้ๆครับคุณผู้ชมเก่ามากกรอบก็กรอบเดิมนะ อันนี้คือกรอบเดิมตั้งแต่แรกเลยครับกรอบเดิมตั้งแต่แรกเลยเนี่ยก็จะมีรูป พระด้านบนนะครับผมก็ไล่มานะฮะ เป็น นี่นะครับคุณผู้ชมนะมันจะมีหงส์มีอะไรต่างๆอักขระเก่าแล้วนะครับเนี่ยนะ เนี่ยเป็นอยู่ในงานศิลาฤกษ์นะครับพระอุโบสถนะครับขนาดใหญ่นะ ขนาดใหญ่อยู่นะครับนี่นะ บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะราคาที่ผมเห็นล่าสุดมีการปิดประมูลคืออยู่ประมาณสัก 15,000 16,000นะครับคุณผู้ชมนะแต่ผมไม่ได้ปล่อยนะอันนี้ไม่ได้ปล่อยจะเอามาจัดเก็บเองนะเดี๋ยวจะแขวนไว้ในห้องนี้แหละแต่เตรียมตัวอีกทีนะ นี่ก็มืดแล้วเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ผมกลับมาจากทำงานด้วยแล้วหลังจากที่ผมรีวิวเสร็จเนี่ยถ้าเกิดว่าหิวใช่ไหมคุณผู้ชมก็จะมาห้องนี้ อันนี้จะเป็นในครัว เนี่ยจะเป็นในครัวของที่ทำงานนะครับ ถ้าบนบ้านก็จะมีครัวอีกที่หนึ่งแต่ว่านี่จะเป็นครัวที่ทำงานเราก็จะเข้ามา นี่ <laughs> พามาดูเลยอันนี้ถือว่าพามาดูนะครับนี่นะ อุปกรณ์ต่างๆก็ยังไม่เข้าที่ครับยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะฮะอันนี้ฝั่งตู้เย็นก็อยู่นี่นะห้องน้ำก็ถัดไป นี่ก็จะเป็นระบบเทนะเนี้ย เป็นระบบเทนี่ เปิดเทหลังบ้านได้มืดแล้วมืดแล้วปิดก่อนอากาศก็จะถ่ายเทนะครับ ก็สำหรับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะครับผมต้องขอบคุณ ที่อุดหนุนสินค้าจากบ้านมีดครูอ๋อด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยอุดหนุนเนี่ยผมก็เลยมีโอกาสได้เก็บเงินมากยิ่งขึ้นนะฮะถึงแม้กำไรในแต่ละวันที่ขายไปเนี่ยมันจะไม่ได้เยอะมากแต่มันก็สะสมแล้วก็สามารถซื้อนู่นซื้อนี่เข้ามาเติมที่บ้านได้แล้วก็สามารถที่จะเอาเงินเนี่ยนะมาผ่อนบ้านหลังนี้ได้ผ่อนนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมยังผ่อนหนี้บ้านอยู่นะไม่ใช่ว่าทุกอย่างคือมันจบเบ็ดเสร็จไม่ใช่นะยังผ่อนอยู่เลยนะก็สำหรับใครที่อยากจะอุดหนุนสินค้าคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวถ้าของใหม่มาลงเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ